สวัสดีครับตี๋เล็กสายมันครับ อ่ะวันนี้ บองดำของเรามาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวครับ
มาปีมาเส้นครับตี๋เล็กมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวครับ
มนต์ดำเคยมากินที่นี่ปะ
เคยมารอบหนึ่ง อ่ามีคนแนะนำมาเหมือนกัน แต่ตอนนั้นมาเยอะมากับทีมงานรถรถดำนี่แหละ
อ๋อ ก๋วยเตี๋ยวอะไรไก่มะระ
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับ ปากทางอะไรนี่พี่ดำ
อ่า
บ้านอะไรเอ่ย
เส้นสองสองหกบ้านสุขสำราญ
ปากทางบ้านสุขสำราญเนี่ยตรงนี้เนาะ
ครับบ้านสุขสำราญ
ปากทางบ้านสุขสำราญครับ ถนนสายบุรีรัมย์สุรินทร์
ก่อนถึงแยกระกาถ้าไปพยายาม
ถ้ามาจากสุรินทร์ก่อนถึงสี่แยกละกา อำเภอกระสังครับนี่แม่ค้าสวยมากเลย มาแล้วครับ
มาจ้าแม่ค่ะ
โอ้ย
นี่เป็นไง
รีวิวแม่ค้าก่อน แม่ค้าคือสวยแท้กินเขาก็หยังคืองามแท้
แม่ค้าสวยมาก
สวยจริงๆเดี๋ยววันหลังต้อง
สวยกว่ารอบที่แล้วนะนี่ เอาไม่รับออเดอร์บอก
มีอะไรบ้างเอ่ย
เอามีอะไรบ้างเอาแม่ค้าแนะนำสิ โอ้โหแนะนำแม่ค้า
แม่ค้าอายกล้องเหรอวันนี้
ไหนไม่เห็นมีก๋วยเตี๋ยวเลย
นี่ครับ
ทำไมจะไม่มี
ไหน
อ๋ออันนี้เป็นตามสั่ง
บอก
ก๋วยเตี๋ยวก็มีก๋วยเตี๋ยวก็มี
ไม่ตัวเองจะกินตามสั่งหรือว่าตัวเองจะกินอะไรแต่เขา
เราจะเราจะเอาอะไร เขาก็ยังไม่รู้เลย
อ่ะ
เขาไม่กินเขานั่งเฉยๆ
เอาไก่มะระดีกว่ามั้ง
วุ้นไม่กินเด้อ
เอาพี่วุ้นไม่กินบ่
เนื้อวุ้นไม่ค่อยกิน
โอ้ยตายแล้วอุตส่าห์
นี่เอานี่แหละเอา
ตั้งใจเลี้ยงแล้วดิ
ไม่ไม่กลัวกินไม่หมด
เอาไก่มะระนี่แหละเพราะว่าเมื่อเช้าเรากินข้าวมาแล้ว
กินข้าวมา
เอาเมื่อเช้ากินข้าวมาแล้ว แต่ผมยังไม่ได้กินเลยนะ
กินข้าว กินข้าวแล้วก็ออกมานี่
มันตั้งแต่เช้านะ
ข้าวเช้าผมไม่ค่อยได้กินเลย
เลย ก็ออกมาจากไอ้นี่มาทำธุระเลย
บองดำบอก
อ๋อมีน้ำไอ้นี่ด้วย
หลังจากไป ไปถ่ายน้องปีใหม่มานะครับ
มาจาก
พี่บองดำบอกว่าเฮ้ยหิวข้าวแล้วปะ เดี๋ยวผม
ยายสนอมของนะ
เดี๋ยวผมพาไปดูไปดูแม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวสวยกว่า
นี่
น้องปีใหม่อีกผมเลย ทีแรกผมก็ไม่หิวหรอกครับพอบอกว่าแม่ค้าสวยเท่านั้นแหละ ผมนี่หิวขึ้นมาทันทีเลย
หิวเลย เหรอ
เอา เอามาแล้วครับมาแล้ว
เย้
ของผมเอาก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
ไม่มันมีแต่หมูกับเนื้อนะ
มีแต่หมูกับเนื้อบอก
ต้มยำมีไหม
ฮะ
ต้มยำ
เอาเนื้อน้ำตกก็ได้ครับ
ไม่มันเป็นน้ำตกธรรมดานี่แหละ
เอาเอาน้ำตก
เอาเนื้อน้ำตก
เส้นเล็กเด้อ
สองเลยนะ สองเลยใช่ไหม
พี่ติเล็กเอาอะไร
ผมเอาเส้นหมี่ ว่าแต่แม่ค้าชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนี่
เอ๊ะเขาเขาไม่อายกล้องเลยเด้ทุกวันนี้น่ะแต่ก่อนแต่ก่อนเขาอายอย่างอายเลยเด้ตอนมาใหม่ๆ
แต่ก่อนไม่รู้ก็คิดว่าโคกับเพื่อนไงก็เลยไม่รู้
อ๋อวันนี้ เอาตอนนี้ชื่ออะไรนี่
โอเค
แม่ค้าแพรอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เอาเนาะ
ว่าได้กินดอกกระเจียววันนี้
พี่เขา
วุ้นเอาอะไร
ไม่เอา มานั่งเป็นเพื่อน
นี่
สาวแพรสาวแพร
เล่น เล่นเล่นซะแม่ค้าไปไม่เป็นเลยครับพี่ตีเล็กอ่ะ
มันลืมเหรอสิ
<laughs> นี่
แม่
สวยมากสวยมาก นั่นคุณแม่บ่นั่น
อ่าน้องเขามาทำงานอยู่นี่ ส่วนนั่นก็คือ คนที่ขัดคือเจ๊คือเจ้าของร้าน
อ๋อเจ้าของร้านโอ้เจ้าของร้านก็สวยไม่แพ้กันครับดูสิครับ
ครับ
สวยมาก วุ้นเส้นไปสั่งน้ำแล้วครับ
เจ๊วุ้นเส้นได้ช็อตเด็ดแล้วครับ
วุ้นเส้นไปสั่งน้ำ
ร้านนี้จะดังแล้วครับ ต่อไป เอาวันนี้เจอหลายช่องมามาไม่เป็นเลย
ไม่ต้องไปถ่ายหกล้อมั้ง
เจอช่องดังเจอช่องดังมาน้องไปไม่ถึง
ฮะพี่ดำ วันนี้เราไม่ต้องไปถ่ายหกล้อมั้ง
แฟชานมชาเขียว
อยู่นี่แหละพี่ไม่ไม่ไม่ต้องไปหกล้อหรอก
เอาชานมก็ได้ ดีเอาชาอะไร
ชาเขียว
ชาเขียว
ครับ แม่ค้าแพรนะครับ
นางทายเบิดมือละง่ามมัน
สาวแพรแล้วกัน
เขารู้แล้วนะบ้านอยู่แถวไหนเขารู้แล้วนะเออ
เฮ้ย
อยู่ใสอยู่ใส
ไม่บอกแล้วเขาจะแอบไปเขาจะไม่เปิดร้านน้องแพร
อุ้ย
โอ้ย
มันแอบไปคนเดียวไม่ได้หรอก
เออ
ก็ต้องพาผมไปด้วยอยู่ดี
ใช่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 
นี่อยู่ใกล้ๆตรงนี้น้องบอก
<laughs> บอก
โอ้ไปรู้ที่อยู่จนได้เลยพี่วุ้นเส้น
นี่เจ้าของร้านครับ
เจ้าของร้านก็สวย
โอเค
ลูกน้องก็สวย
ชื่อร้านอะไรนะพี่ดำ
ครัวสกราวครัวสกราว
ครัวซอกกาว
ครับ
ครัวเซาะกราว
ซอกกาวเป็นภาษาเขมรแปลเป็นไทย
บ้านนอก
บ้านนอกครัวบ้านนอกอ๋อ
วันนี้เรามีเรามีล่ามด้วย
ที่
มีคนแปล
<laughs>
มันบังเอิญ
แสดงว่าร้านนี้เนี่ยพี่ดำมากินประจำเลย
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ประจำ
ถ้าผ่านมาถ้าผ่านมาก็แวะใช่ไหม
คือ แบบว่าที่รู้จักก็เพราะเพื่อนสายรถดั้มด้วยกันนี่แหละเขาแนะนำ
จ้ะ
ก็เลยมาด้วยกันกับเขาตอนนั้นที่มาแบบเซลเขาเซลน้องเขาจนน้องก็ไปไม่เป็นเลยตอนนั้น
เขาแนะนำบอกว่า
มีร้านนี้มีสวย
โอ้มีสาวสวยก็เลยมาเลย
เออแล้วเขาอ่ะทีมงานนั้นอ่ะเขามากินที่นี่วันนั้นเขาเขาทักไปชวนผมให้มาให้มาถ่าย
ครับ เออ
น้องเขาก็ยังไม่รู้ไงตอนนั้นว่าว่าผมมีช่องไง
เออ
มาถ่ายตอนนั้นน้องอายจนไปไม่เป็นอ่ะเจอเซลหนักอ่ะ ไม่เชื่อตามดู
<laughs>
จากที่ว่าคุณจะมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เขาแล้ว พี่ดำเคยเคยถามเขาไหมเขามีแฟนหรือยัง
ยังไม่เคยถามไม่ตอนคลิปแรกเลยเคยยังไม่ไม่ได้ถามเลย
อ๋อ
มีแต่เซลน้องเขาแบบโต๊ะเข้าไปอย่างนี้นะเออโต๊ะเล่นๆไปนะ คือยังยังไม่กล้าถามไม่กล้าถามมากตอนนั้น
เออ
ที่ดังที่ดังคือผมลงเอาไปลง TikTok นะพี่พี่ตีเล็กผมตัดแบบเป็นก๋วยเตี๋ยวใส่ใจผู้คนยอดวิวดีมากเลยอ่ะ
อ๋อ ก็เลยเป็นที่มาของร้านนี้
ใช่
<laughs> นี่นะครับ แสดงว่า เอ่อ ช่องบองดำนี่มีอะไรดีๆที่เรายังไม่รู้อีกเยอะ <laughs>
ไม่ถ้าถ้าถ้าเขตนี้ก็คือ
นี่เป็น
ร้านนี้แล้วก็
อืม
อ่าแล้วก็น้องปีใหม่นั่นแหละ แต่ว่าร้านที่พี่ตีเล็กขยันไปรีวิวอ่ะร้านอะไรลั่นทุ่งตอนนั้นผมก็ยังไม่เคยไปนะ อร่อยไหมร้านนั้น
ก็ ก็ปกติทั่วไปนั่นแหละ
รอหน่อยแล้วกันครับ
นี่ก็เป็น ครั้งแรกนะครับ เป็นครั้งแรกของ ของตีเล็กเอ่อที่ได้มากับ พี่ดำเสียดำช่องบองดำของเราเนี่ย
ขนาดผมมารอบสองแล้วผมยังไม่รู้อะไรเลยพี่วุ้นเส้นมารอบเดียวแล้วพี่รู้วุ้นเส้นรู้หมดเลยอะ
<laughs> นี่ไม่ธรรมดาแล้วนี่
ไม่ธรรมดานะครับพี่
เอ อ
เอ๊ะมาทีหลังดังกว่านะ
กำลังว่าจะขอกำลังว่าจะขอเฟซน้องเขาเมื่อกี้
ต่อไปนี้เราคงไม่ต้องถ่ายแล้วหกลงหกล้อ
เออ
เลิกถ่ายแล้ว
ล้อถ่ายอย่างนี้แหละ
เลาะถ่ายอย่างนี้อย่างเดียวแล้ว
เออ ถ่ายหกล้อตากแดดหน้าดำ
ใช่ครับ
คนดูก็น้อย
โดนด่าอีก
ถ่ายมันแต่สาวๆนี่เนี่ย
เออ
คนดูเยอะดี
คนดูเยอะนะเวลาลงไปเนี่ย
อืม
ถ่ายไปเรื่อยเนาะป่าบอข้อแตก
ใช่ ใช่ครับ
วุ้นน่ะเข้าไปเห็นที่วุ้นรู้จักบองดำนะเข้าไปดูสาวขายข้าวหลาม ก็เลยรู้จักเมื่อก่อนไม่รู้จัก
อืม
วุ้นเข้าไปดูแล้วเห็น แล้วก็พออ่านดูในช่องว่าบองดำแล้วก็มาสักพักหนึ่งมารู้จักมงคลซาวแล้วเขาก็พูดถึงบองดำก็เลยใช่บองดำคนที่ไปซื้อข้าวหลามไหมก็เลยอ๋อ
ผมเห็น อ๋อ
คนเดียวกัน
วุ้นเส้นนี้รู้จักบองดำตอนที่บองดำไป
ถ่ายสาวขายข้าวหลาม
ถ่าย
ขายสาวข้าวหลามน้องเฟิร์ส
น้องเฟิร์ส แต่ว่า แต่ว่าผมเนี่ยเห็นเลยเห็นคลิปแรกก็คือ คลิปเจ้ายอดอัศวินติดลม
นั่นแหละนั่นแหละ
<laughs>
ผมไปเจอพอดีไงวันนั้น
เออ
คือวันนั้น ก็ถือว่าเป็นเป็นการไปถ่ายถ่ายครั้งแรกเลยที่ได้รู้จักกับพี่ตีเล็กเลยนะ
อืม ครับ
นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นเลยไปถ่ายเจ้ายอดอัศวินติดลมวันนั้นนะคือเริ่มเริ่มรู้จักกันเลย
นั่นแหละผมก็ติดตามมาตั้งแต่นั่นเลย
นะครับวงการ YouTube แต่พี่ตีเล็กเนี่ยขยันมากนะวิ่งมากระสัง
จริง
บ้านกรวดบ่อยมาก
แล้วเชื่อไหมว่า
มากระสังนี่เจ็ดสิบโล
บุญไม่เคยมีวันหยุด
อืม
ต่อให้อยู่บ้านก็ต้องออกจากบ้านไปไปถ่ายที่ไหนก็ได้ขอแค่ให้ได้ออกไป
ใช่
คือ
ผม
จะไปอย่างนี้ตลอด
ครับผมทุกวันนี้ก็เหมือนกันพี่คุณเส้นแปลว่าอยู่บ้านไปปุ๊บ
เนาะ
ต้องต้องไปอ่ะแบบว่าเออ
ใช่มันชินแล้วไงอ่ะมันเป็นเหมือน
คือคือ ไปถ่ายอะไรก็ได้คือต้องออกไปนะมันมัน
<laughs>
เออ
เหมือนว่ามันมันมันติดเป็นนิสัยเราไปแล้วอ่ะ
มันเป็นการ
ใช่
มันเป็นการท่องเที่ยวไป
จริงๆนะ
ใช่ครับมันมันติด
อีกแบบหนึ่ง
ถามว่าเหนื่อยไหมถ้ามันเราไปถ่ายตากแดดมันก็เหนื่อย
ใช่ครับ
แต่เวลาบางทีเราได้ไปเปิดหูเปิดตาได้ไปหลายๆที่ที่เราไม่รู้จัก
ใช่ได้รู้จักคนได้รู้อะไรประมาณนี้
เราเหมือนว่าบางทีเราไม่เคยรู้จัก
สนุก ครับ
โลกภายนอกอะไรที่แบบไอ้เนี่ยเราก็ได้รู้จักเหมือน
ใช่ครับ ใช่
อะไรที่คนอื่นเขารู้เราไม่ เราก็ได้เห็นอย่างนี้
อืม ใช่ครับ มันสนุกไปอีกแบบนึงอ่ะจนเหมือนว่าเวลาตื่นนอนมา ต้องไปแล้ว
จะไปไหนวะ
มันมันเหมือนว่ามีอะไรแบบจึ๊ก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 ให้เราออกไปอย่างเงี้ย
จริงนะ
เออ
นะ
ตื่นเช้ามาลืมตาขึ้นมาปุ๊บวุ้นจะถามตีว่าตีวันนี้เขาสิไปใส่ ถามอย่างนี้แหละ
ตื่นเช้าผมตื่นเช้ามาเนี่ยเปิด Facebook ก่อน
ต้องต้องเปิดดูนะ
ครับ
เปิด Facebook ก่อนทีมไหนเด็ด
ว่า
อืม
เราก็จะมุ่งเป้าไปทีมนั้น
แบบว่าเราไปดูเขาโพสต์อ่ะ
ครับครับ
ไปดูในกลุ่มในอะไรเอออะไรเงี้ยเข้าไปดูแล้วเราก็จะวางแผนเลยว่าจะไปตรงนี้ทักหาเขาก่อนทักไปถามนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วค่อยไป
อ๋อ ใช่ เดี๋ยวผมต้องเข้าไปในกลุ่มรถกลุ่มอะไรนะที่พี่ว่าพี่
ใจรักหกล้อ
ใจรักหกล้อแล้วก็กลุ่มอะไรเด็ดๆ
ใจรักหกล้อ
มันเป็นกลุ่มใหญ่
อะไปหมด ได้ไปก๋วยเตี๋ยวไก่มาละยัง
ครับ ที่ไหนครับ
เอา
นู่นเหรอ
ประโคนชัยนู่นแหละ
บางคนไทยอ่ะ
ทุกคนใช่ ยังผมดูอยู่แต่ยังไม่ไป
ก๋วยเตี๋ยวนมโต
อย่างนี้เลยเพิ่งมาเปิดใหม่แล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาหยุดไปเขาหยุดแล้วเขาเพิ่งมาใหม่
<laughs>
ครับ
น้องอะไรนะ น้องอะไรนะ
จำไม่ได้
ถ้าถ้าบองดำไปนะก็จะเห็นหน้าตู้เขาเลยจะมีแต่ละช่องช่องไหนไปต้องติดสติกเกอร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องหาโอกาสไป
โอ้โห
ตอนนี้ก็
ลวกแบบสั่นให้ดูเลยนะ
ตอนนี้ก็รอรอก๋วยเตี๋ยวครับ
ไม่ไม่ เราต้องไปแบบทีมงานเยอะๆอย่างเงี้ย
ใช่ไปแบบแต่ว่า
ไปหลายๆช่องเงี้ยไปทีเดียวเลย
เออ
แต่ว่าน้องเขาน่ารักแล้วก็แบบ เขาก็เป็น อาชีพอาชีพแบบว่าเป็นอะไรยังก็เป็นหลานเราคือกันเนาะตะกี้เนาะ
เป็น
เป็นไอ้ผู้จัดการ
อืม
ผู้จัดการร้านเราอ่ะ
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
เกิดอะไรอีหยังล่ะ
พีอาร์บอก
ใช่ละมั้ง
ว่าหัวหัวตะวันน้องก็อายอ่ะน้องแบบอะไรยังออก
ใช่
เป็นหัวหน้าเด็กเสิร์ฟอะไรเนี่ยนะ ไม่รู้เขาเรียกอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอิญบ่ถือกับบ่เคยไป
ถ่ายรถ
อ๋อ
ไปปรุง
อ้าวมาแล้วครับ
อ๋อไข่ไม่ปรุง
อ๋อต้องไปปรุงที่นู่น
ครับผม
สาวสวยน้องแพรสาวสวย
สาวแพร
สวยจริงๆวุ้นเป็นผู้หญิงวุ้นยังชอบเลย
อันนี้เส้นเล็กของ
เดี๋ยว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 ขอขอถ่ายรูปแป๊บนึงนี้
ของพี่ดำ
นี่ต้องทานเจ้าสวยน้ำนองแน่
ฮะ
ต้องทานเจ้าสวยก๋วยเตี๋ยวน้ำนองแน่ น้องอายอีกแล้ว แซวน้องตลอดเลยน้องบอกน้องไม่มา
เส้นหมี่ครับ โอ้น่ากินมาก
แต่น้อง
ไม่รู้ไม่รู้ก๋วยเตี๋ยวกับแม่ค้านี่ใครน่ากินกว่ากันนะครับ
อาจจะแจ้งว่า
ดูเอาเองครับ ปรุงก่อน โอ้น่ากินมากเลยครับแซ่บหลายครับ ต่อไปนะครับ
นี่ค่ะหน้าตา
ก็จะกินก่อนละ วันนี้ มื้อนี้ บองดำจัดเต็มให้ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ทิ้งท้ายไว้เท่านี้แล้วกันครับเจอกันใหม่ครับ
เอาทิ้งท้ายเลยบ่ไม่ถ่ายน้องก็อีกบ่
<laughs> เดี๋ยวขอเดี๋ยวรอดูตอนเช็คบิลดีกว่า รอดูตอนเช็คบิลคลิปหน้าครับเดี๋ยวจะเปิดวาร์ปให้ดูครับสวัสดีครับ